สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาดู Syntax นะครับหรือว่าไวยากรณ์ทางภาษาของตัว JQuery นะครับว่าจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ครับสัญลักษณ์ตัวแรกหรือว่า Syntax ตัวแรกนะครับก็จะเป็น เครื่องหมาย dollar sign ตัวนี้นะครับหรือว่าเครื่องหมาย dollar string ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว JQuery ก็จะเรียกว่า JQuery function นะครับ เครื่องหมายดอลลาร์แล้วก็ตามด้วยวงเล็บนะครับซึ่งในวงเล็บนะครับก็จะมี เครื่องหมายคำพูดนี้อยู่นะครับแล้วสิ่งที่อยู่ในวงเล็บเราสามารถที่จะใช้ selector ซึ่งเมื่อ selector นะครับถูกเขียนอยู่ภายใน jQuery function แล้วนะครับก็จะเป็นการเลือก element ที่เราจะทำงานด้วยนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะมี id name นะครับ id password id user นะครับเราก็ใส่ selector ลงไปตรงนี้นะครับแล้วตัว jQuery ก็จะเข้าไปทำการค้นหา ตัว element เหล่านั้นนะครับภายในหน้าเว็บเพจ หรือภายในโครงสร้างของ เว็บไซต์ของเราจากนั้นครับก็จะตามด้วย dot นะครับ และต่อจาก dot ก็คือ สิ่งที่ตัว jQuery จะเรียกว่า method นะครับ ซึ่ง method นั้นก็สามารถที่จะดำเนินการกับ element ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู method นะครับของตัว jQuery ว่ามีอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับ ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็น content สำหรับ selector element นะครับ ส่วนประกอบของไวยากรณ์ภาษาตัว jQuery ก็จะมีอยู่ 4 อย่างดังนี้นะครับก็คือตัว dollar sign หรือว่า dollar เครื่องหมายดอลลาร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็น jQuery function นะครับแล้วก็ต่อด้วยวงเล็บนะครับแล้วก็เครื่องหมายคำพูดนะครับภายในเครื่องหมายคำพูดนี้ก็จะเป็น selector หรือว่า element บนหน้าเว็บเพจ เราก็มี dot นะครับตามด้วย method ที่ jQuery library เตรียมให้เราใช้งานเราสามารถที่จะเรียกเอา method ต่างๆนะครับมาใช้งานได้ จากนั้นครับก็จะเป็นนะครับตัวที่เป็น content สำหรับ selector element นะครับและนี่ก็คือ 4 องค์ประกอบของ syntax นะครับของ ภาษา jQuery นะครับหรือว่าตัว jQuery library ครับขอบคุณครับ